เสิร์ฟแล้วค่ะ แกงขนุนไก่บ้าน มาหม่ำด้วยกันนะคะทุกคน นี่มาแล้วหนึ่งลูก พี่สาวบอกว่าจะเอาอีกลูกหนึ่งนะคะ นี่สองลูกนะคะ ลูกเดียวกลัวจะไม่พอกินเนาะ ใบยะนางนะคะ ใบยะนางเราเลือกใบยะนางที่ใบบางนะคะ ก็เลยมาเอาที่นี่นะคะ ในขั้นตอนการทำขนุนมีขั้นตอนเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ที่รองเขียงก่อนนะคะ ลองเขียงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวยางมันจะเลอะนะคะ ก็จะเอาเกลือใส่ในน้ำอะค่ะเนี่ยค่ะ ใส่เยอะๆเพื่อไม่ให้ ขนุนที่หั่นออกมาแล้วมันดำนะคะ น้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันที่ใช้แล้วนะคะ เราจะมาทามีดนะคะ นี่นะคะ มีดเราก็เลือกเอามีดที่เราไม่ได้ใช้ประจำนะคะ เผื่อว่า มันจะติดยางแล้วมันจะได้ไม่เสียนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ มาแล้วค่ะเมนูวันนี้นะคะ เราจะทำแกงขนุนย่อมๆนะคะ2ลูกนะคะ เนื่องจากเราทำสูตรอีสานใช่ไหมคะ ก็จะมีใบยะนางนะคะ แล้วก็เก็บชะอมมานะคะ แล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็ลูกโดดนะคะ พริกนะคะ ไก่บ้าน อันนี้ไก่บ้านนะคะ ส่วนเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเราก็จะมีพริกนะคะ พริกกระเทียม หอมแดง ข่านะคะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้สูตรอีสานเขาจะมีข้าวเบื่อด้วยนะคะ อันนี้ข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวแช่นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนุนหั่นเรียบร้อยนะคะ ไก่ น้ำใบยะนาง อันนี้เป็นผักสำหรับโรยนะคะ มะเขือเทศชะอม แล้วก็ลูกโดด อันนี้เป็น เครื่องที่เราจะตำนะคะ เครื่องแกงนะคะ พริก กระเทียม หอม ข่า ข้าวเบื่อ โอเค ลงมือแกงกันเลยค่ะ แกงขนุนไก่บ้าน มาเลยค่ะ มาทำกันเลย
ค่ะ
พริกแล้วก็ข่านะคะ กระเทียม หอมแดง ใส่กะปินิดนึง
ช้อนโต๊ะ
พี่บอกว่าใส่กะปิแทนเกลือนะคะ
อร่อย
สรุปแล้วเครื่องแกงนี่มันจะเหมือนคล้ายๆกับเครื่องแกงส้มเลย แต่ว่าต่างกันที่ใส่ข่าเนาะ เป็นข่าป่านะคะ ข่าป่า กลิ่นหอมมาก เรียบร้อย ตำข้าวเบื่อนะคะ
เดี๋ยวไปล้างครก
เราเอาน้ำยานางลงไปแล้วเราก็เอาพริกแกงลงไปคั่วนะคะ เนี่ย คั่วพริกแกงไปก่อนนะคะ ให้หอมก่อน ไก่สุกแล้วนะคะ เคี่ยวนานมาก เพราะว่ามันเป็นไก่บ้านเนาะ ต่อไปแล้วก็ใส่น้ำยานางนะคะ ฟืบ น้ำยานางข้นมากเลย นี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่ขนุนลงไป ขนุนนี่เราต้มแล้วนะคะ ต้มแต่ว่ายังไม่สุกดีเนาะ ก็เอามาแกงเนาะ ขนุน2ลูกนี้ลูกหนึ่งจะมองเห็นสีเหลืองใช่ไหมคะ ลูกหนึ่งมันใกล้สุกแล้วนะคะ แต่อีกลูกหนึ่งยังเนาะ เราทำ2ลูกเลยนะคะ ทำเยอะมาก ทำหม้อใหญ่มาก รอเตา รอหม้อเดือดนะคะ เพราะว่าฟืนมันค่อนข้างช้าเนาะ เดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงแล้ว ปรุงเลยค่ะ ปรุงรส อันนี้ใส่เกลือลงไปนะคะ 1ช้อนชา แล้วก็ผงนัวนะคะ
นัว
ปลาร้านะคะ 1ทัพพี
เบียร์ลง
ข้าวเบื่อเราละลายน้ำเอาไว้แล้วเนาะ แล้วก็เติมน้ำยานางลงไปอีกอ่ะ น้ำยานางทำเป็นหัวยานางหางยานางเหมือนกะทิเลย ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ อันนี้จะแอบเหมือนภาคเหนือนะคะ มะเขือเทศเราเยอะนะคะ ก็เลยใส่ลงไปเพราะว่าจะได้มีความเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็ตามด้วยพริกใช่ไหมคะ ลูกโดด ใส่ไปเลย เพราะว่า แกงไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ก็จะกินลูกโดดไปด้วย ใส่ชะอมนะคะ หลังจากที่เราปิดฝา เดือดไปแล้วเนาะ หลังสุดก็ใส่ชะอม อันนี้เป็นนางเอกเลยนะคะ ชะอมเนี่ย มันต้องใส่นะ คนไปเลยค่ะ คนไปเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะ หลังจากนั้นเราก็จะยกหม้อลงแล้วเนาะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเราก็จะยกหม้อลงแล้ว ยกหม้อลงเลย เราย้ายมาที่เตาแก๊สแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟเลยค่ะ แกงขนุนไก่บ้าน เสิร์ฟแล้วค่ะ มาหม่ำด้วยกันนะคะทุกคน